อยแพ็คได้มาหนึ่งผล จริงจังปะเนี่ย เดี๋ยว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 เกม เฮ้ย เอ่อ ทำอะไรลงไป Grow a Garden Grow a Garden วันนี้นะครับเรากลับมาในเกม Grow a Garden นะครับ หลังจากที่เราห่างหายไป สอง อัปเดตนะครับผมนะ โอ้โห สอง อัปเดตนี้พูดได้เลยว่าค่อนข้างที่จะ fail มากๆนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตแล้วเนาะ เดี๋ยววันเสาร์นี้นะครับ อีกวันหนึ่งนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะมาลุยกันนะครับว่าอีเวนต์สนุกไหมนะครับ เดี๋ยวถ้าสนุกเดี๋ยวเราอาจจะเจอกันนะสำหรับ Grow a Garden นะครับผมนะ ตอนนี้พี่ก็แต่งตัวเป็นสีเขียวนะครับ แต่งตามธีมหน่อยแหมนานๆทีนะครับ มาโอเค เดี๋ยววันนี้นะครับ คอนเซปต์พี่คือการมาเปิดแพ็คของอีเวนท์ที่แล้วเนาะ พี่เก็บไว้มาเปิดวันนี้เลยนะ ก่อนมันจะอัปเดตใหญ่นะครับผมนะ โอเคมา เดี๋ยวเรามาลุยกันฮะว่าพี่จะได้ระดับ ดี วาย กี่ผลนะครับผม ไป let's go โอเค ผลที่หนึ่งมาแล้วนะครับผมนะ ก็นะ ยี่สิบสอง แพ็คนะครับสำหรับ อ่า ผล โตเมโต้นะครับ อืม เรามาดูกันก่อนว่ารูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะ พี่ฟาร์มไว้ยังไม่ได้เปิดเลยนะเว้ย อืม ฟาร์มไว้ยังไม่ได้ โอ้โหฟาร์มไว้ยังไม่ได้เปิดเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นี่เรายังมี step อยู่เรายังไม่ลืมว่าแต่มันเป็นยังไงเนาะ ขอรดน้ำไปเลยนะครับ เราจะทำผลใหญ่ได้หรือเปล่า อาจจะทำได้ก็ได้นะ โอ้แอบโตยากนะนี่โอเค ระหว่างรอมันโตแล้วก็ไปกันต่อฮะจริงจังปะเนี่ย หนึ่งร้อยแพ็คได้มาหนึ่งผล จริงจังปะเนี่ย เดี๋ยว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 เกม เฮ้ย โอเค สรุปง่ายๆฮะ จริงๆเราได้มาสองครับ แต่ตอนนี้ <laughs> เรากลายเป็นหนึ่ง เนื่องจากที่เราตัดทิ้งไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ พี่ยังไม่ได้ดูเลยนะครับ หลังจากที่ อ่าฟาร์มอีเวนต์ไว้นะครับ แล้วก็ไม่ได้ปลูกดูเลยเนาะ ไม่ได้เปิดกล่องไม่ได้อะไรเลยนะ อืม จริงๆอ่ะไข่เยอะนะครับ ไข่มีเยอะมากนะครับ ไข่พี่ฟาร์มไว้อยู่ประมาณร้อยกว่าฟองนะร้อยหกสิบกว่าฟองนะครับ แต่ยังไม่ได้เปิดเนาะ ยังไม่ได้ฟักเลยนะครับ โอเค ขออนุญาตดูต้นไม้หน่อยได้ไหมอะต้นไม้เป็นยังไงอะ รีบโตได้ไหมอะทำไมโตช้าจังเลย เมื่อกี้เราพลาดมากเลย เราเผลอตัดทิ้งไปได้ยังไง ไม่ได้มาเล่นนานนะครับ มันก็จะประมาณนี้แหละ ไหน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  โอ้ยแอบโตช้าอยู่นะนี่ ถึงผลมันจะราคาไม่แพง แต่ระดับมันก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่นะ โหสองร้อยแพ็คได้มาสองเอาง่ายๆคือร้อยละหนึ่งอะฮะ หนึ่งร้อยต่อหนึ่งอะฮะ เอาง่ายๆเลย เฮ้ยเริ่มโตแล้ว เริ่มโตแล้ว เฮ้ยมันแอบโตยากอยู่นะ ไม่ได้เล่นนานนะครับ เอาสักงอมเชีย เฮ้ย เรารีบโตได้ไหม แอบโตช้าอยู่นะนี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะบ้าวะซัน เอ้ย เจ้าเขียว แต่งตัวอะไรเนี่ยเจนเดล จะบ้าวะซัน ก็เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันเสาร์นี้เนาะเราก็มารอลุ้นกันนะครับว่าอัปเดต Grow a Garden จะเป็นยังไงบ้างนะครับ จะสนุกไหมนะครับ อัปเดตมีอะไรเข้ามาหรือเปล่านะครับ ก็ค่อยว่ากันเนาะเผื่อน้องๆอาจจะได้เจอพี่ใน Grow a Garden นะครับ ถ้าอัปเดตมันน่าสนใจนะครับ โอเค ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว แอบโตช้าอยู่นะ ผลเดียวแน่เลยอย่างเงี้ย ผลเดียวแน่นอน หรือว่าต้นมันใหญ่ด้วยวะเนี่ย ต้นมันใหญ่ด้วยหรือเปล่า ต้นใหญ่แน่เลยอ่ะ ใช่แน่นอน มันโตช้ามากเลย หรือว่าต้นปกติ ปกติมัน มันไม่น่ายากขนาดนี้นะ เรื่องโต อือหือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปกันต่อครับ เฮ้ย ทำไมโตช้าจังเลย แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วครับน้องๆ อึดใจหน่อย อึดใจนิดนึงครับ อีกใจนิดนึง เอาแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว รีสต็อก เก้าสิบห้า <laughs> แอบกินเวลาไปเยอะอยู่นะ ปลูกต้นไม้นี่ ไม่ได้มาเล่นนานแล้ว รู้สึกขัดใจมากเลยอ่ะ โอเค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค รูปร่างหน้าตามันก็จะประมาณนี้ครับผมนะ นี่เลย <laughs> ตลกนะ โอเคปะ เดี๋ยวเราเจอกันตอนอัปเดตแล้วกันนะครับผมนะ วันนี้ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผม See you again เจอกันครับ